สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำให้เคยครับ เป็นปัญญาคุดพญาครุฑจิ๋วนะครับ รุ่นแรก นะครับ ของหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะนะครับ ออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระยะเวลามาแล้ว สิบสอง ปีนะครับผม พญาครุฑนะครับ ท่านก็เป็นมหาเทพนะครับ พระนารายณ์ยกย่องให้มีฐานะเท่ากัน นะครับ หลวงตาม้าบอกว่า <coughs> จะมีเมืองพญาครุฑอยู่นะแถวเชียงดาวนั่นนะ เป็นเมืองเมืองก็อยู่กันเป็นเมืองเมือง แล้วก็ที่ถ้ำก็มีนะครับพี่ครุฑนะครับผม ท่านก็เลยสร้าง พญาครุฑเพื่อดึงบารมีพญาครุฑมาช่วยนะครับให้ ศิษยานุศิษย์มีฐานะทางรายได้ดีขึ้นนะครับ คนที่มีบุญสัมพันธ์กับทางพญาครุฑนะครับ รายการนี้จารสองจุดนะครับ หลวงตาม้าจารสองจุดเลี่ยมเดิมจากวัดนะฮะ ยังไม่หมองเพราะว่าอยู่ในวัดเอ้ยอยู่ในพลาสติกนะครับ ก็พยาทำพยาออกไซด์ลำบากออกซิเดชันลำบาก ก็เลยเหมือนใหม่เหมือนเดิม นะครับ อาจจะผิวคล้ำไปนิดนึงแต่ว่าไม่ ไม่ดำเหมือนกับเนื้อเงินที่อยู่ข้างนอก นะครับ คนที่มีบุญสัมพันธ์กับทางองค์พญาครุฑนะครับ เวลาบูชาพญาครุฑแล้วก็จะนะครับป้องกันภัยให้โชคลาภ นะครับ ป้องกันภัยให้โชคลาภ นะครับ ภูตผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ คุณสงคุณไสยต่างๆนะครับ ป้องกันคุณไสย ลมเพลมพัด นะครับ พญาครุฑก็เป็นสัญลักษณ์ของ พระมหาจักรพรรดิอย่างหนึ่งนะครับหลวงตาบอกว่าหลวงตามาบอกว่าพระมหาจักรพรรดิก็คือพุทธเจ้าเนี่ยพุทธเจ้าจะจะมาเสด็จ ตรัสรู้แต่ละพระองค์เนี่ย ก็ต้องมีบุญบารมีต้องเคยเป็นพระมหาจักรพรรดิมาก่อนนะครับ ก็เทียบได้กับพระนารายณ์นะครับ พระนารายณ์ก็คือพระมหาจักรพรรดินั่นแหละ แล้วก็กับพญาครุฑพญาครุฑเนี่ยพระนารายณ์ นะครับยกย่องให้มีฐานะเท่ากัน ไปไหนท่านก็จะนะครับ ใช้พญาครุฑเป็นพาหนะ เพราะว่าพญาครุฑท่านก็ปรนนาตน นะครับ เพื่อจะเป็นพาหนะของพระนารายณ์ นะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ